สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกนะคะ เช้านี้อันนี้คือเช้าตรู่ คลิปเมื่อวานนี้คือพลบค่ำโพลเพลอันนี้คือเช้าตรู่ ยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่สวน วันนี้มาทำอะไรมาตั้งแต่ตีสาม มาจะกรีดยางนะคะ ปรากฏว่าต้นยางเปียก คือฝนตกนะคะเมื่อคืนตกช่วงสองทุ่ม หลังจากมาคว่ำถ้วยยางไว้เรียบร้อยแล้วออกมาดูปรากฏว่าเปียก ต้นยางเปียก เวลาต้นยางเปียกเรากรีดน้ำยางจะ ไหลลง ไม่ไหลลงถ้วยนะคะ ก็เลยเออไม่ได้กรีดนะคะรอเสียหญ้ารอสว่างแล้วก็จะเสียหญ้า แบบนี้แหละค่ะอาชีพเกษตรกร ได้อย่างเสียอย่างก็ว่าได้ ฝนตกกรีดยางไม่ได้คือเสีย แต่ว่าจะได้ตรงเนี้ยค่ะสวนมัน ทำนาแบบนี้ค่ะต้องการน้ำเยอะ ต้องทำใจนะคะช่วงนี้กรีดยางช่วงนี้ต้องทำใจ สี่คืนห้าคืนแล้วนะคะ ไม่ได้กรีดรอบนี้จะได้ขายหรือเปล่า เพิ่งกรีดได้สองมีดเองอันนี้บรรยากาศเช้าตรู่ นี่คือตีห้านะคะ ตีห้าเดี๋ยวนี้จะสว่างแล้วนะ อันนี้ค่ะด้านนี้คือด้านทิศตะวันออก แต่วันนี้น่าจะแดด แดดนี้น่าจะ เอ่อ กรีดกลางวันนะคะเพราะว่ามันหลายวันแล้วเปลือกยางจะจะแข็ง เราไม่ได้กรีดหลายวันเปลือกยางจะแข็งวันนี้นี่พอต้นยางแห้งก็จะกรีดเลย คือไม่หวังเอาน้ำยางอะค่ะเหมือนเรากระตุ้นไว้ นี่ค่ะบรรยากาศของเมื่อวานนะคะแม่แหลมทำคลิป ทำคลิปช่วงเย็นๆ พลบค่ำโพลเพลนะคะขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะยอดถือว่าเยอะอยู่นะคะเยอะอยู่สำหรับคลิปที่เป็นบ้านๆคลิปที่เป็น เป็นคลิป วิถีชีวิตแบบนี้นะคะ ถึงสามสี่ร้อยนี้แม่แหลมว่าแม่แหลมดีใจนะคะเวลาแม่แหลมทำคลิปแบบนี้ คือคลิปวิถีชีวิตของเราอาชีพของเรานะคะคือแบบนี้แหละ อ่าวันนี้หมอกลงนะคะหมอกลง หมอกลงที่ภูเขาด้านโน้นคือภูเหล็กไฟ จะไม่ค่อยเห็นนะคะหมอกจะหนา แต่วันนี้น่าจะแดด ดูจาก พยากรณ์อากาศล่วงหน้านี่ หลังจากวันนี้นี่น่าน่าจะแดดแต่ไว้ใจไม่ได้นะคะเพราะว่าพยากรณ์นี้เขาพยากรณ์ตาม ตามร่องฝนเนาะฝนธรรมชาตินี่เหนือคาดเดา เมื่อคืนนี้เป็นฝนธรรมชาติเพราะว่าฟ้าดังนะคะ เสียงฟ้าร้องนี่ดังมากแล้วก็มีฟ้าแลบฟ้าอะไร บ้านเราจะมองว่านี่คือฝนธรรมชาตินะคะฝนที่เอาไม่มีฟ้าร้องไม่มีอะไรนั่นคือร่องฝนคล้ายๆพายุ นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนเช้าพามาชมบรรยากาศตอนเช้าได้อย่างเสียอย่าง ได้ก็คือเนี่ยค่ะถ้าฝนตก พืชพันธุ์หลายๆอย่างรวมทั้งต้นยางด้วยก็ต้องการฝนต้องการความชุ่ม พอฝนตกน้ำยางก็จะไหลดีแต่ว่า ถ้าตกใหม่ๆ ต้นยางเรายังไม่แห้งนะคะก็จะกรีดไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นยางนะคะว่า ถ้าเปียกนี่ลักษณะ จะเป็นยังไงแล้วถ้าเรากรีดนี่ลักษณะจะเป็นยังไง เข้าป่ายาง อยู่กับวิถีชีวิตนะคะ อันนี้นะคะป่ายางยังมืดอยู่เลย โน่นนะคะ นั่นคือแสงไฟตาสิงนะตาสิงไปลองกรีดดู บอกว่าจะลองเช็ดเช็ดดูคือมันหลายวันแล้วนะคะไม่แหลมไม่เอาอ่ะ ไม่ได้กรีดก็ไม่กรีด คือมันเช็ดไม่ไหวนะคะมันก็หลายต้นเกิน อันนี้ยังมืดอยู่นะคะป่ายางนี่ยังมืดอยู่ อันนี้นะคะ จะเปียกประมาณนี้ อันนี้คืออยู่อยู่นอกอยู่ ก็จะ แห้งๆถ้าแบบนี้นี่ จะพอกรีดได้อยู่นะ แบบนี้นี่จะพอกรีดได้อยู่ ถ้าเปียกนะคะเวลาเวลาเรากรีด เขาจะไม่ลงมาที่นี่ที่เดียวนะคะเขาจะ หยด เป็นคราบลงมาบริเวณนี้ค่ะ เนาะ ชาวสวนยางหลายๆคนพอจะรู้นะคะแต่หลายๆคนอาจจะไม่เคยกรีดยางก็เลยจะไม่รู้เวลาเปียก หน้ายางเปียก อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียก็คือ ถ้าเปียกเยอะนะคะยางเราจะเป็นโรค คือเวลาเรากรีดใหม่ๆแล้วฝนตกนะคะ บริเวณพวกนี้ค่ะจะเป็นน้ำหยดลงมา เข้าไปในเส้นท่อน้ำยาง จะทำให้ยางเป็นโรคของแม่แรมนี่เป็นโรคหลายต้นแล้วนะคะที่ต้องปิดไว้ นี่แหละค่ะถ้าถ้าถ้าประมาณเปียกประมาณต้นนี้นี่กรีดได้อยู่นะ อันนี้คือจะอยู่รอบๆนอกนะคะก็จะไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่คือมีลมฝนตกตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่มประมาณนี้ค่ะ แล้วยางแม่แหลมนี่จะทึบมากอยู่ติดตีนเขา อากาศจะไม่ค่อยโล่งนะคะถ้าสวนใครที่โล่งๆนะคะลมพัดก็จะแห้งเร็ว ของเรานี่ติดตีนเขา ก็จะแห้งช้า จะแห้งช้า อันนี้คือมืดๆอยู่นะคะ บรรยากาศสวนยาง ถ้าคนที่ขี้กลัวก็จะน่ากลัว เวลากลางคืนจะน่ากลัวไหม สำหรับคนขี้กลัวหรือว่าคนไม่เคยอยู่แบบนี้ก็จะน่ากลัว แต่เราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับวิถีชีวิตแบบนี้มานานนะคะ ก็เป็นธรรมดา ไม่ไม่น่ากลัว มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่า ครั้งหนึ่งนี่แหละ ช่วงนั้นนี่แม่ของตาสิงห์ ป่วยนะคะ แม่ของตาสิงห์ป่วย ทีนี้ตาสิงห์ก็ไปเฝ้าแม่ คือเราอะอยู่แล้วก็อยากกรีดใช่ไหมคะ มันคือรายได้ของเรา แม่แหลมจะมากรีดคนเดียวนะคะ ก็จะเลือกมาช่วง คือมากรีดคนเดียวนี่ต้องมาเร็ว จะกรีดครึ่งนึง คืนละครึ่งนะคะ เหมือนเหมือนเรากรีดด้วยกันนี่แหละ แต่ว่า เวลามากรีดคนเดียวเราก็จะกรีดครึ่งนึง คืนต่อไปเราก็จะกรีดอีกครึ่งนึง ก็จะมาคนเดียวนะคะ ประมาณตีหนึ่งตีสองอ่ะตีตีสอง ตีสองตีสามประมาณนี้ แต่ว่าสวนข้างๆก็มานะคะ เป็นสวนญาติๆก็มา แล้วก็จะมากรีดคนเดียว ปีประมาณปีที่แล้วนะคะ ประมาณปีสองปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็ไม่ไม่ค่อยได้มาคนเดียว ตาสิงห์ก็จะเป็นห่วงว่า เออไม่ต้องกรีดหรอก ไม่ต้องกรีดไว้นั่นแหละ แต่เรา เคยกรีดนะเนาะ แล้วเราก็ไม่ใช่คนขี้กลัว ไม่แหละไม่ใช่คนขี้กลัวผีนะ เป็นคนไม่ไม่กลัวผี ถ้าจะกลัวก็กลัวคน แต่ช่วงนั้นมันมันยังไม่มีอะไรนะคะ มันยังไม่มีอะไร คือก่อน ก่อนเกิดเรื่อง ก่อนเกิดเรื่องประมาณปีหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ตาสิงห์ก็ไม่ค่อยได้ไปไหน ก็จะมากรีดด้วยกัน ถ้ามากรีดคนเดียวมากรีดได้ไหมกรีดได้ ไม่กลัวนะคะ ไม่ใช่คนกลัวผี แต่ถ้าเจอจังๆนี่ก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ถ้าเหมือน โน่นนี่นั่นที่ที่มันไม่เห็นจะๆแม่แหลมจะไม่ถือว่าผีนะ บางคนนี่ได้ยินเสียงได้ยินอะไรก็จะบอกว่าผีหลอก เราก็จะบอกว่าไม่ใช่หรอกเสียงสัตว์เสียงอะไรประมาณนั้นนะคะจะมีเหมือนกัน เพื่อนที่มาเล่าให้ฟังว่าเออวันนี้ไปเก็บเห็ด ตรงนั้นน่ะ เหมือนเสียงคนร้องเสียงอะไรอ่ะผีหลอก เราก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่หรอกมันเสียงสัตว์ เพราะว่าสัตว์บางชนิดนะคะ โดยเฉพาะนกที่ร้องอยู่ตามเขาอ่ะ เสียงจะเหมือนคนมาก เสียงครางเสียงอะไรคะมีนกชนิดหนึ่งที่ พ่อเคยบอกว่าเสียงร้องของเขานี่เหมือนคนร้องแบบเจ็บปวด คือนกอะไรก็ไม่รู้พ่อเคยเล่าให้ฟัง เพราะว่าพ่อพ่อนี่เป็นนายพราน ก็จะบอกว่าเออถ้าเสียงแบบนั้นนะไม่ใช่อะไรหรอกเป็นนก คือนกบางบางชนิดนะคะ จะร้องแบบอยู่อยู่ในถ้ำอยู่อะไรแบบนี้เสียงสะท้อน เสียงจะสะท้อนจะเหมือนเหมือนผีหลอกนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่หรอก นี่ค่ะกรีดไม่ได้จ้อยนะคะ เรียกว่าได้อย่างเสียอย่าง ก็คือได้ฝน สองสามวันสี่วันแล้วนะคะสี่วันห้าวันแล้วไม่ได้กรีดคือได้ฝน แต่เราก็ต้องเสียตรงนี้ค่ะเสียที่ไม่ได้กรีดยาง เมื่อวานเขากรีดกลางวันเยอะนะคะเขากรีดกลางวันเยอะแต่แม่แหลมนี่ไม่ได้กรีดเมื่อวานเดี๋ยววันนี้จะกรีดกลางวันแล้วล่ะค่ะนี่คือไม่ได้แล้วมันหลายวัน น้ำยางนี่ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อนมาคว่ำคว่ำถ้วยยางไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย มาคว่ำไว้ตอนเย็นเมื่อวานไม่ได้กรีด นี่แหละค่ะเดี๋ยวพาไปดูหมอกสว่างแล้ว อยู่กับวิถีชีวิตอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ค่ะฝากทุกคนช่วยดูคลิปดูโฆษณาให้แม่แหลมด้วยนะคะดูให้นิดนึงก็ยังดีนะคะเป็นกำลังใจให้ เกษตรกรแม่แหลมนี่อาชีพเกษตรกรนะคะไม่ใช่อาชีพยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์นี่เป็นอาชีพเสริม เนี่ยค่ะหมอก หมอกตอนเช้า บรรยากาศหน้าฝน เต็มตัวก็ว่าได้ มันสำปะหลังส่วนนี้ของแม่แหลมงามอยู่นะคะ งามจนตะกี้ฝนตกลมด้วยมีลมด้วยนะคะนะ ปล่อยให้ล้มแบบนั้นแหละแต่สิ่งว่า คือเวลาเราไปเอาเอาขึ้นนี่ถ้าจะทำให้มัน มันหยุดการเจริญเติบโตนะคะปล่อยให้เขาลอยแบบนั้นแหละ นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนเช้าๆที่สวนนะคะหลังจากคลิปเมื่อวานเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆความสุขของเกษตรกร คืออันนี้หญ้า หญ้าต้นยาง ยาง เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวให้ตาสิงฉีดแล้วล่ะค่ะจะได้ใส่ปุ๋ยยางเล็ก เนี่ยค่ะมัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ นี่วันนี้เจ้าลี่มาด้วยลี่ลี่ ติงลี่ ติงลี่มานี่ลูก ติงลี่ <laughs> ติงลี่ อ้วนมาก เธอจะเป็นหมูอยู่แล้วนะลี่นะ <laughs> นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนเช้านะคะสำหรับเช้านี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณที่ติดตามแล้วให้กำลังใจขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ